แข่งดอกใหญ่ เป็นช่วงใดจ้ะ อืมรอบนี้หลายอยู่จ้าเปลี่ยนใส่กระต่ายใหญ่อีกแล้วจ้ะมื้อนี้ นี่ก็จะ โอ้ตุ่ม เป็นจังไดตะเกาะ คือบ่
งามเลยจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สามเมษายนหกแปดจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาภูมาเขาอีกแล้วจ้ะ มาแย่ไข่มดแดงคือเก่าจ้ะตอนนี้ซาเฟิงกับพ่อแล้วจ้ะ โอ้ยไข่ใหญ่ๆจะสาวเลยจ้ะ สองฟุตโมงเนาะ ห่างจะไปตรงนี้เนาะเห็นไกลๆกัน หกหกหก
โอ้ย
ครับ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  เดี๋ยวนะ ยังอยู่ได้ แค่หน่อยเป็นไง เรื่องรอบแรงกันจ้ะ ยังได้หรือว่าแต่ก็
ยังจ้า
ใหญ่หน่อยนะ
จ้า
ดอกแรกไข่ฟ้าไข่ใหญ่เนาะ
จ้า
สมกันจ้ะ แข่งดอกใหญ่ เป็นช่วงใดจ้ะ นี่ก็ตะก็
อืม
กูลงข้างล่างเบิดเลย ใหญ่กว่านี้เนาะ
จ้า
ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อย
เหมือนเพิ่นกำลังสิใหญ่เนาะจ้ะ
อืม ฝนก็ตกมาจะเทื่อเนาะ
จ้า
แข็งใหญ่เลย อุ้ยไข่คนใหญ่นี่เนาะ
อืม
ดกขนาดได้นี่
จ้า
อ๋อเบิ่งจ้ะต้นเดียว นี่ล่ะ ไข่ใหญ่ไข่น้อยเนาะ
จ้า
กำลังสีใหญ่จ้ะ อ๋อรอบนี้มีทั้งไข่ใหญ่ไข่ฝากจ้ะแต่ว่าได้หลายอยู่เนาะห่างคนใหญ่
จ้า
อุ้ย อุ้ยชื่อเฮียรถละบัน
<laughs>
เอาทั้งเฮีย
เหียลงเบิดแล้วจ้า อุ้ยจ้ะ <laughs>
โอ้เนาะ
อุ้ยไข่ใหญ่ก็มีจ้าเป่งก็มี
นี่
อุ้ย
เฮียบ่หอดตะเกีย อ๋อ บาน โอ้ย ขอให้ใส่บ่ อย่างนี้จะเป็นอย่างไร เฮ้ยตะเกาะ
บ่เห็นไข่จ้ะ
ถึงต้นใหญ่บ่ ลองโดดใหญ่ ตรงบ่เนาะ ไม่เป็นไรตาเกาะ ที่เป็นหน่วยๆเนี่ย
น่าจะมีไข่ใหญ่ไข่น้อยจ้ะ
หน่อยบ่ หน่อยหน่อยหน่อย มีหมดใหญ่ไปน้อย อ้าวให้ลงจ้ะ อืม อ๋อ ง่ายง่ายง่ายอยู่ ขึ้นมาทางพระลานเป็นไข่ฝาไข่ร่วมเนาะ
จ้า
ไข่ใหญ่ไข่น้อยจ้ะ
แต่มีฮอดเป่งจ้ะ
มันเพิ่น รอฝนจ้ะ ปีกไม่ได้เอาเลยมัน อ่าจ้ะไข่หน่อยไข่ใหญ่คือเก่า
ต้นนี้ห่างใหญ่อยู่จ้ะ สวนว่าตรงอยู่จ้า
ใหญ่หน่อยคือเก่าบ่ ฝนมาตกมาเป็นสลัด ที่จะได้ตะกล่องเอาให้ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ เหี่ยวได้ไหม
โอ้ย
เอาเนาะ เอาเนี่ย
เป็นค่างานเนาะจ้ะ
เปลี่ยนไหมนะ
จ้ะ
เอาที่มันติดลงใบเห็นดิ นี่ก็จะ โอ้ตรง
เสียงไหลลงจ้ะ โอ้ยห่างต่ำๆนี่ก็มีได้จ้ะ
ใช้ว่าทางต่ำ
นี่เลยจ้ะนี่ข้างนี้ อุ้ย กล่องบ่เห็น ค่ะแต่เบิ่งน้ำ
เออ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 เหี่ยวนะ โอ้โหเสียงปุลงกระสอบ โขกเลย นี่ทางสูงเนาะเอาไม้มาทิพย์นี่
จ้า
อืม อ่ะมาถึงรอบนี้จ้ะนักโอนโตนเลย เป็นยังไงตะเกาะคือบ่
งามอยู่จ้า
อ่ะเต็มถาดเลยดิ ปล่อยแม่เพิ่นก่อนจ้ะ งามอยู่รอบนี้ เป็นมาจากพระลานเพิ่นตรงมาเต็มทีเนาะ
จ้า
ฝนบ่ตกจ้ะ รอบนี้หลายอยู่จ้าเปลี่ยนใส่กระต่ายใหญ่อีกแล้วจ้ะมื้อนี้ จ้ามื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆจ้ะนี่หยอดได้หยอดมันสะฝนก็มาถือว่ามันคักอยู่จ้ะจะเป็นไข่ตรงไข่ฝากเนาะ
จ้า
นี่จ้ะไม้เก่าไม้เดิมเฮาหลายมือแล้วจ้ะ รอบหน้าอาจจะได้เปลี่ยนไม้จ้ะพี่น้องก็ถือว่ามันคือเก่าจ้ะสุดยอดเลยงาม จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิมันซำใดจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า